วิดีโอการสอนรายวิชา514381ปฏิบัติการแม่เหล็กไฟฟ้าได้รายวิชา5 2 1 3 8 1ปดฏิบัติการไฟฟ้าและแม่เหล็กการทดลองที่6หัวข้อสนามแม่เหล็กของขดลวดเฮมโพลวิดีโอนี้ประกอบด้วยเนื้อหา2ส,ส่วนส่วนที่1ส่วนทฤษฎีประกอบด้วยหัวข้อ1.1สนามแม่เหล็กบนแนวแกนของขดลวดวงกลม่ สนามแม่เด็กบนแนวแกนของขดลวดเฮมโฮลหนึ่เงื่อนไขที่ทําให้สนามแม่เด็กบนแนวแกนของขดลวดเฮมโฮลมีค่าสม่ําเสมอส่วนที่2การทดลองประกอบด้วยหัวข้อ2.1อุปกรณ์2.2ขั้นตอนการทดลอง2.3การวิเคราะห์และสรุปผลการทดลองผู้จัดทำวิดีโอการสอนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดกรกระนกหวนกำเนิดภาควิชาฟิสิก คณะวิทยาตมหาวิทยาลัยลศิปรกรจังหวัดคนครปฐมการทดลองนี้เป็นผลิตผลจากโครงงานวิจัยครูฟิสิกส์ปีการศึกษา2564เรื่องการทดลองวัดฒนาไมแม่เด็กของคนลวดเฮมโพจัดทำโดยนางสาวกนิฐาชัยสิทธิ์รหัส0 7610679และนายชุสชาครีมานารหัส0 7610708โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกรนกหวนกำเนิด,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 ด เป็นยานที่ปรึกษาโครงงานวัตถุประสงค์ของการทดลองนี้เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจของผู้เรียนต่อเรื่องสนามแม่เหล็กบนแนวแกนของขดลวดวงกลมและสนามแม่เหล็กบนแนวแกนขดลวดเฮมโพลส่วนที่1ทฤษฎีหัวข้อ1.1สนามแม่เหล็กบนแนวแกนของขดลวดวงกลมในชั่วโมงเรียนวิชาแม่เหล็กไฟฟ้าผู้เรียนได้เรียนไปแล้วว่าโดยการใช้กฎของบีโอสซาวาเราสามารถหาขนาด และทิศทางของสนามแม่เหล็กบนแนวแกนขนขอ,ขอลวดวงกลมได้โดยขนาดมีค่าตามสมการที่1สนามแม่เหล็ก B บนจุด P ที่อยู่บนแนวแกนของข,องของลดลวดวงกลมซึ่งในรูปที่1คือแนวแกน x มีค่าเท่ากับค่าคงที่ μ ศูนย์คูณจำนวนรอบของขดลวดคูณรัศมีขดลวดยกกำลังสองคูณกระแส I ที่ไหลในขดลวดหาได้สองวงเล็บ r ใหญ่กำลังสองบวก x กำลังสองยกกำลังสามส่วนสอง เมื่อ x คือระยะที่วัดบนแนวแกนของขดลวดโดยวัดจากจุดศูนย์กลางของขดลวดทิศของสนามแม่เหล็กหาได้จากกดมือขวาโดยกำสีนิ้วของมือขวาวนตามทิศการไหลของกระแสไฟฟ้าการชี้นิ้วการชี้ของนิ้วหัวแม่มือของมือขวาจะระบุทิศของสนามแม่เหล็กในรูปที่1เรากำมีนิ้วของมือขวาโดยกำเข้าหาตัวเรานิ้วหัวแม่มือของมือขวาจะชี้ไปทางด้านขวามือเพราะฉะนั้น เวกเตอร์สนามแม่เหล็ก B ที่จุด P ก็จะแสดงด้วยเวกเตอร์สีแดงในรูปจากสมการที่1ถ้าเราต้องการหาค่าสนามแม่เหล็กบนแนวแกนตรงจุดศูนย์กลางของขดลวดวงกลมแทนระยะ x เท่ากับ0นย์ลงไปในสมการที่1ก็จะได้สมการสนามแม่เหล็กที่จุดศูนย์กลางของขดลวดวงกลมมีค่าตามสมการที่2ก็คือ B ที่จุด origin ของขดลวดเท่ากับ μ0 คูณจำนวนรอบ n ใหญ่ คูณกระแสไอหารด้วย2คูณรัศมี R ใหญ่หัวข้อ1.2สนามแม่เด็กบนแนวแกนของขอดลวดเฮมโพขดลวดเฮมโพนั้นประกอบด้วยขดลวดวงกลมรัศมี R เท่ากันจำนวน n รอบเท่ากันวางห่างกันเป็นระยะ S แล้วก็มีกระแสไฟฟ้าไอปริมาณเท่ากันไหลวนไปทิศเดียวกันดังแสดงในรูปที่2ให้จุด O o ออริจเป็นจุดกึ่งกลาง ที่อยู่บนแนวแกนแล้วก็อยู่ระหว่างจุดศูนย์กลางของขดลวดวงกลมทั้งสองในรูปที่2ส,สนามแม่เหล็กรับตรงจุดจุดหนึ่งบนแกน x ซึ่งเป็นแนวแกนที่ผ่านจุดศูนย์กลางของขดลวดวงกลมทั้งสองนั้นเป็นผลรวมเชิงเวกเตอร์ของสนามแม่เหล็กที่สร้างโดยขดลวดวงกลมแต่ละอันเนื่องจากขดลวดขดลวดวงกลมทั้งสองมีกระแสไหลไปทางเดียวกัน ดังนั้นสนามแม่เหล็กที่เกิดจากขดลวดทั้งสองจึงมีทิศชี้ไปทางเดียวกันและเวกเตอร์รับก็รวมกันแบบเสริมกันเพราะฉะนั้นขนาดของสนามแม่เหล็กรับที่จุดใดจุดหนึ่งบนแกน x ก,ก็คือเป็นผลรวมของสนามแม่เหล็กที่ขดลวดทั้งสองนะครับสร้างขึ้นมาแล้วก็มาบวกกันแล้วก็มีค่าตามสมกรารที่3โดยสมกรารที่3 x ตัวนี้เป็นระยะนะครับที่วัดจาก จุดออริจินนะครับหรือจุดกึ่งกลางระหว่างขดลวดทั้งสองขนาดของสนามแม่เหล็กบนแนวแกนกลางของขอดลวดเฮมโพลจะมีการกระจายค่าในลักษณะส,สมมาตรรอบจุดกึ่งกลางระหว่างขดลวดดังแสดงในรูปที่3รูปที่3แสดงกราฟแสดงแสดงกราฟค่าขนาดของสนามแม่เหล็กที่จุดต่างๆบนแกนกลางของขอดลวดเฮมโพลโดยแกนนอนเป็นระยะทางนะครับวัดจากจุดกึ่งกลางระหว่างขดลวด แอนตั้งเป็นขนาดของสนามแม่เหล็กหน่วยเป็นไมโครเทสลาครับเ,เส้นสีเขียวนะครับเป็นค่าของสนามแม่เหล็กที่คำนวณตามทฤษฎีก็คือใช้สมการที่3ส่วนเส้นสีดแดงก็คือเป็นตัวอย่างของค่าที่วัดได้จากการทดลองนะครับซึ่งจะเห็นว่าทั้งค่าเชิงทฤษฎีแล้วก็ค่าจากการทดลองเนี่ยมันจะมีการกระจายค่าแบบสมมาตรรอบจุดกึ่งกลางระหว่างขดลวดทั้งสองนะครับ หัวข้อ1.3เงื่อนไขที่ทำให้สนามแม่เหล็กบนแนวแกนของขดลวดเฮมโพมีค่าสม่ำเสมอประโยชน์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของขดลวดเฮมโพคือสร้างสนามแม่เหล็กที่มีค่าสม่ำเสมอขึ้นมาภายในบริเวณระหว่างขดลวดแต่ก็มีเงื่อนไขเรื่องระยะห่างระหว่างขดลวดที่จะทำให้ได้สนามแม่เหล็กดังกล่าวการที่จะได้ให้ค่าสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอบนแนวแกรนระหว่างขดลวดนั้นก็คือให้ค่าของสนามแม่เหล็ก ม,มีขนาดและทิศท,ทางเ,ออเกือบจะเท่ากันทุกจุดในบริเวณระหว่างขดลวดนะครับออบนแนวแกนนะครับในการหาเงื่อนไขดังกล่าวนะครับเรายกสมการที่3มาจากนั้นเราก็ทําการจัดพจน์ในวงเล็บปีกกานะครับก็คือที่เป็นเศษหนส่วนวงเล็บสี่เหลี่ยมยกกาําลังเศษสส่วนสนะครับเราจัดรูปให้เป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมยกกาลังลบเศษส่วนสหน้าตาดังสมงการที่4นะครับ พิณาท,นะที่จุดออริจินซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างขดลวดเทมโพลแทนระยะ x เท่ากับ0ูนย์ลงไปในสมการที่4นะครับก็จะได้สมการหน้าตาออกมาแบบนี้นะครับทําการจัดรูปสมการนะครับก็จะได้ค่าสนามแม่เหล็กรับที่จุดออริจินมีหน้าตาดังสมการที่5ต้องการหาระยะ s ที่เป็นระยะห่างระหว่างขดลวดที่จะทําให้สนามแม่เหล็กรับที่จุดออริจินมีค่าสม่ำเสมอซึ่งเงื่อนไขก็คือดิฟ สนามแม่เหล็กรับที่จุด origin เทียบกับระยะ s 2ครั้งเท่ากับ0เพราะฉะนั้นจากสมการที่5ทําการดิฟ b ที่ origin เทียบกับตัวไป s ครั้งที่1ก่อนนะครับดิฟออกมาก็จะได้ตามนี้นะครับจากนั้นทําการทําพีชคณิตนะครับใช้กฎการดิฟดิฟผลคูณนะครับแล้วก็ทําพีชคณิตสุดท้ายก็จะได้ดิฟสนามแม่เหล็กที่จุด origin เทียบกับระยะ s ครั้งที่1 หน้าตาออกมาเป็นสมการที่6นะครับจากนั้นเราก็หาอนุพันธ์ของสมการที่6เทียบกับตัวแปร s อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2นะครับแล้วก็ใช้กฎการอนุรอนหาอนุพันธ์ของผลคูณนะครับดิฟฟังก์ชัน u คูณฟังก์ชัน v เทียบกับตัวแปร s เท่ากับ u ดิฟฟัง n c t v เทียบตัวแปร s บวกกับ v ดิฟฟังก์ชัน u เทียบตัวแปร s นะครับก็จะได้ ถ้าสนามไม่เด็กที่จุดออริจินเทียบกับตัวไปเอสองครั้งนะครับหน้าตาเป็นดังนี้อันนี้คือหน้าตาตอนเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวจะต้องทําอีกยาวเลยนะครับในวงเล็บปีกกานะครับเราทําการดิฟเ,เทอ,อเร์มวงเล็บสี่เหลี่ยมยกกําลังลบเจ็ดห้าส่วนสองเทอมนะครับซึ่งมีอยู่สองเทอมนะครับแล้วก็ทารูปทาการจัดรูปสมการออกมาก็จะได้หน้าตาแบบในสไลด์นะครับเราก็ทําการจัดรูปทางพีชคณิตไปเรื่อยๆนะครับ จัดรูปพีชคนิดเรื่อยๆต่อไปนะครับสุดท้ายเราก็จะได้หน้าตาฟังก์ชันที่เป็นการดิฟขนาดสนามไม่เด็กที่จุด o r ร g i ิเทียบกับตัวไป S เอสครั้งนะครับหน้าตาออกมาเป็นสมาการที่7นะครับก็คือจะมี3พจพดคูณกันนะครับพดแรกอยู่ในวงวงเล็บธรรมดานะครับก็คือค่าคงที่ลบ3มิใหญ่ R ใหญ่กำลังสอส่วน4 พจน์ที่2อยู่ในเทอมวงเล็บปีกานะครับแล้วก็พจน์ที่3อยู่ในเทอมวงเล็บเหลี่ยมข้างหลังนะครับที่ยกกําลังลบเศษห้าส่วนสองนะครับเนื่องจากพจน์ที่อยู่ในเทอมวงเล็บสีเหลี่ยมยกกําลังลบห้าส่วนสองเนี่ยมันไม่มีทางเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าไอ,ไอตัวที่อยู่ในวงเล็บเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นตัวเลขยกกําลังสองสองตัวบวกกันนะครับอาก็ไม่เป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ x กำลังสองส่วนสองยกกำลังสองมันก็ไม่เป็นไม่มีทางเป็นเครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นในวงเล็บสี่เหลี่ยมพดวงเล็บสี่เหลี่ยมยกกำลังลบเศษห้าส่วนสองไม่เป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่จะทําให้อนุพันธ์อันดับสองของขนาดสนามไม่เด็กที่จุดออริจินเทียบกับตัวป S เอเนี่ยเท่ากับศูนย์ได้ก็คือพดที่อยู่ในวงเล็บปีกาจะต้องมีค่าเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเราจับพดที่อยู่ในวงเล็บปีกาให้มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับจากนั้นทําการจัดรูปสมการ โดยการคุณค่ายออกมานะครับจากนั้นเราก็ทำดำเนินกระบวนการทางพีชคณิตน,นะครับสุดท้ายก็จะได้ว่าเงื่อนไขที่ทำให้สนามแม่เด็กในบริเวณตรงกลางของขดลวดเทมโพมันมีค่าสม่ำเสมอก็คือระยะห่าง s ระหว่างขดลวดมันจะต้องมีค่าเท่ากับรัศมี r ใหญ่ของขดลวดทั้ง2นะครับนี่คือเงื่อนไขที่เราหามาได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะตรวจสอบด้วยผลการทดลองนะครับ เนื้อหาส่วนที่2การทดลองหัวข้อ2.1อุปกรณ์อุปกรณ์ชิ้นที่1ก็คือขดลวดเพนโฮลประกอบด้วยขดลวดวงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง0.127เมตรหรือ12.7เซนติเมตรนะครับ2ขด2ขดนี้มีจำนวนรอบเท่ากันคือ63รอบขดลวดทั้ง2ติดตั้งอยู่บนรางที่มีสเกลระบุตำแหน่งนะครับ โดยขดลวดอันซ้ายมือนั้นเป็นขดลวดที่ถูกกาหนดตําแหน่งให้อยู่กับที่จุดกึ่งกลางความหนาของขดลวดอยู่ที่ระยะสเกลเท่ากับ0ส่วนขดลวดอันขวามือนั้นสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาสามารถปรับระยะห่างระหว่างขดาสามารถปรับระยะห่างกับขดลวดอันแรกได้นะครับแล้วก็มีแถบสีขาวระบุตําแหน่งจุดกึ่งกลางของขดลวดอันที่2บนขีดสเกลนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่2คือแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้าซึ่งสามารถจ่ายได้ทั้งแบบไฟฟ้ากระแสตรงแล้วก็ไฟฟ้ากระแสสลับในที่นี้เราจะใช้ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับซึ่งขั้วต่อที่ใช้ก็จะเป็นขั้วต่อสีแดงกับสีดําที่อยู่ด้านบนทางขวามือนะครับแล้วก็ส่วนที่ปรับค่าความต่างศักดิ์ก็คือปุ่มปุ่มชี้เขียวนะครับก็คือเราจะใช้ในส่วนที่ชี้ด้วยลูกศรแล้วก็อยู่ในเส้นประในรูปนะครับ ส่วนไฟฟ้ากระแสสลับข้างล่างไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับอ,อันตรายนะอุปกรณ์ชิ้นที่3คือแอมมิเตอร์นะครับซึ่งเป็นแอมมิเตอร์ที่ทนกระแสได้ถึง30แอมแปร์นะครับต่อสายไฟเข้านะครับทางด้านขวามือนะครับต่อสายไฟออกทางด้านซ้ายมือนะครับด้านหลังแอมมิเตอร์มันจะมีขั้วมีน็อตนะครับสำหรับเป็นขั้วไฟฟ้าอยู่นักศึกษาก็ใช้สายไฟตัวปากจระเข้หรือสายไฟปักหนีบนะครับต่อกับน็อตที่เป็นขั้วไฟฟ้าด้านหลังแต่ว่า อย่าให้ปลายของสายไฟมันสัมผัสกันไม่งั้นจะเป็นการลัดวงจรนะกระแสก็จะไม่ผ่านแอมมิเตอร์ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับอุปกรณ์ชิ้นที่4คือตัวต้านทานเรยโอสต,ตัลักษณะเป็นขดลวดนะครับสำหรับให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านแล้วก็สามารถด้านบนจะมีหน้าสัมผัสที่เลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อแปลค่าความต้านทานได้นะครับแต่ว่า ในการทดลองเนี่ยเราไม่จะเป็นจะต้องไปแปลค่าความด้านทาเรียวสตัดนะครับเ,เพราะว่ามันทนกระแสดได้ออพอเพียงพออยู่แล้วนะครับอุปกรณ์ชิ้นที่5ก็คือสายไฟสลับต่อวงจรก็จะมีสายไฟ2แบบก็คือแบบ b a า a n a jack ก็คือสายไฟที่หัวต่อมันคล้ายๆกับผลกล้วยนะครับกับอะ l ิเกเตอร์แจ็คก็สายไฟปักหนีบหรือสายไฟปักจระเข้นะครับอุปกรณ์ชิ้นที่6ก็คือ ตัว Handheld Digital Tesla Meter นะครับสำหรับวัดสนามแม่เหล็กเป็นยี่ห้อ,อทุนเกียร์รุ่น TD8620 นะครับใช้งานง่ายสะดวกนะครับหัวข้อ2.2ขั้นตอนการทดลองการทดลองมี2ตอนตอนที่1เป็นการวัดสนามแม่เหล็กขอ,ของขดลวดวงกลมเดียวนะครับเราจะจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ไหลผ่านขดลวดวงกลมเดียว ที่มันเลื่อนไปเลื่อนมาได้ก็คือขอดลวดที่อยู่ทางขวามือนะครับขั้นที่1เราจัดวางตำแหน่งกึ่งกลางของขอดลวดวงกลมเดี่ยวอันขวามือให้อยู่ที่ตำแหน่ง x 0เท่ากับ12ซนติเมตรนะครับก็คือให้จุด Origin ของขอดลวดวงกลมเดี่ยวอันขวามืออยู่ที่12ซติเมตรนะครับโดยดูจากป้ายป้ายสีขาวที่ติดอยู่ด้านล่างนะครับจะมีขีดชี้สเกลอยู่นะครับ จากนั้นทําการต่อวงจรไฟฟ้านะครับโดยต่อสายไฟนะครับจากขั้วบวกของแหล่งจ่ายไฟก็คือขั้วสีแดงนะครับต่อมาเข้าขดลวดวงกลมนะครับต่อมาเข้า,าขั้วต่อสีแดงของขดลวดวงกลมนะครับและจากนั้นต่อสายไฟจากขั้วต่อสีฟ้าสีดําของขดลวดวงกลมนะครับไปเข้าตัวต้านทาเลโอสตัทนะครับแล้วก็ออกจากตัวต้านทาเลโอสตัทต่อไปเข้า แอมปิเตอร์นะครับอย่าลืมว่าแอมปิเตอร์นั้นออขาเข้านะครับอยู่ฝั่งขวาแล้วขาซ้ายออกจากแอมปิเตอร์นะครับไปต่อเข้าโคลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับหน้าตาของการต่อสายไฟก็จะแสดงในรูปที่10นะครับวงจรก็ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะครับขั้นตอนที่2ทําการปรับปุ่มเพิ่มความต่างศักย์ไฟฟ้ากระแสต,ตรงที่แหลงใให่งจ่ายให้ออกมานะครับจากนั้น ปรับปรับจนกระทั่งเข็มชี้ของแอมมิเตอร์อ่านค่ากระแสไฟฟ้าได้0.3แอมแปร์ A, นะครับคือเราปรับปุ่มสีเขียวที่แต่งจ่ายความต่างศักนะครับแต่เวลาดูค่ากระแสดูค่ากระแสนะครับจากแอมมิเตอร์นะครับปรับจนกระทั่งแอมมิเตอร์อ่านค่าได้เท่ากับ0.3แอมแปร์นะครับพอเราปรับค่ากระแสที่ไหลในขดลวดวงกลมเดี่ยวอันขวามือให้เท่ากับ0.3แอมแปร์ได้แล้วนะครับ มันก็จะสร้างสนามแม่เด็กขึ้นมาในบริเวณรอบตัวมันนะครับแล้วก็ใช้ดิจิตอลเทสลามิเตอร์เนี่ยวัดค่าสนามแม่เด็กที่ตำแหน่ง x p r i m ต่างๆนะครับบนแนวแกนทั้งสองข้างของขดลวดนะครับก็คือข้างซ้ายกับข้างขวาของขดลวดนะครับโดยวิธีการวัดก็คือนักศึกษาอาจจะใช้ขาตั้งก็ได้นะครับทำการจับให้หัววัดหรือโพรบเนี่ยนะครับมันอยู่ระดับเดียวกับแนวแกน ของขดลวดนะครับก็คือแนวแกนกลางของขดลวดแล้วก็ทําการเลื่อนขาตั้งนะครับไปที่ระยะต่างๆทางซ้ายกับทางขวานะครับของขดลวดเอ,อวัดค่าสนามแม่เหล็กนะครับแต่และตําแหน่งตําแหน่งละ3ามครั้งแล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีตารางผลการทดลองลบอกว่าให้วัดที่ตําแหน่ง X พาร์มกี่เซนติเมตรบ้างนะครับตารางบันทึกผลการทดลองตัวที่1 คอลัมน์แรกเป็นตำแหน่ง X- พาร์มนะครับบนที่เราจะทำการวัดค่าสนามแม่เหล็กน,นะครับเ,เป็นตำแหน่งในหน่วยเซนติเมตรก็คือวัดที่ระยะ4.0 5.0นะครับมาเรื่อยๆนะครับถึง12.5นะครับแล้วก็ข้ามไป13.0แล้วก็ไปถึง20.0นะครับวัดครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3บันทึกผลนะครับโดยตัวดิจิตอลเทสลามิเตอร์เนี่ยมันจะ แสดงหน่วยของสนามแม่เหล็กนะครับที่วัดออกมาเป็นมิลิเทสลานะครับจากนั้นเราก็ทําการหาค่าเฉลี่ยนะครับจากนั้นเราใช้สมการที่1นะครับคานวณหาค่าสนามแม่เหล็กนะครับค่าตามทฤษฎีนะครับโดยแทน x นะครับด้วย x อ็กซ์พาลบ x ศูนย์นะครับแล้วก็หาเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างระหว่างทฤษฎีกับผลการวัดด้วยสูตรที่อยู่ในตารางนะครับอย่าลืมนะครับเวลาคํานวณหาค่าสนามแม่เหล็ก จากทฤษฎีในสมการที่ 1. น,นะครับเราแทน x ในสมการที่ 1. ด้วย x พายนะครับลบกับ x 0แล้วก็แปลงหน่วยให้เป็นเมตรก่อนนะครับก่อนที่จะแทนค่าลงไปนะครับขั้นตอนที่ 3. เปรียบเทียบผลการวัดค่าสนามแม่เหล็กก็คือค่าเฉลี่ยของผลการวัด3ครั้งนะครับที่ตำแหน่ง x พามต่างๆบนแนวแกนทั้ง2ข้างของข,องขอดลวดวงกลมเดียวนะครับกับค่าทางทฤษฎีแล้วก็คำนวณหาเปอร์เซ็นต์ความแตกต่าง ทำการสรุปและวิจารณ์ผลการทดลองนะครับโดยเวลาคำนวณหาค่าสนามแม่เหล็กจากทฤษฎีนะครับเราจะแทนลัศมีของขดลวดนะครับด้วย r ใหญ่เท่ากับ0.0365เมตรนะครับแทนจํานวนรอบ n ใหญ่เท่ากับ63รอบกรแสไฟฟ้า i เท่ากับ0.3แอมแปร์แล้วก็แทน x ในสูตรนะครับด้วยผลต่าง x พลัมลบ x 0น,นะครับโดย x 0คือตำแหน่งกึ่งกลางของขดลวด ซึ่งในที่นี้ก็คือ12ซนติเมตรนะครับข้อ4นํนำข้อมูลค่าสนามแม่เหล็กเฉลี่ยที่วัดได้กับค่าสนามแม่เหล็กที่คำนวณด้วยทฤษฎีที่ค่า x ต่างๆนะครับมาพอดการาฟด้วยโปรแกรม excel นะครับดูให้แกนนอนเป็นค่า x นะครับส่วนแกนตั้งเป็นค่าสนามแม่เหล็กก็จะมีกราฟ2กราฟนะครับอยู่บนแกนเดียวกันนะครับก็คือแกนนอนเป็นแกน x นะครับซึ่งค่า x นี้ก็คือเอามาจาก x พลมัมลบ x ศูนย์นะครับ ส่วนแกนตั้งเป็นสนามแม่เหล็กเฉลี่ยหน่วยเป็นมิลิเทสลานะครับกราฟเส้นแรกก็จะเป็นกราฟของค่าสนามแม่เหล็กเฉลี่ยที่วัดได้นะครับกราฟเส้นที่2ก็จะเป็นค่ากราฟสนามแม่เหล็กค่าทางทฤษฎีนะซึ่งโดยการพอดกราฟ2เส้นนี้บนแกนเดียวกันจะทําให้เราเห็นความใกล้เคียงหรือความแตกต่างกันระหว่างค่าที่วัดได้กับค่าทฤษฎีได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับการทดลองตอนที่2ส,สนามแม่เหล็กของข,องขนลวดเฮมโฮขั้นที่1 จัดวางตำแหน่งกึ่งกลางของขนลวดวงกลมที่เคลื่อนที่ได้ให้อยู่ที่ตรงตำแหน่ง14.0เซนเมตรเพราะฉะนั้นกึ่งกลางขดลวดทั้งสองจะอยู่ห่างกันเป็นระยะ14.0เซนเมตรและจุดออริจินนะครับที่เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างขนลวดทั้งสองจะอยู่ที่ตำแหน่ง x0 เท่ากับ7เซนเมตรทำการต่อวงจรไฟฟ้านะครับโดยวงจรการทดลองนี้จะมีขดลวดเพิ่มขึ้นมานะครับ กลายเป็นขดลวดเฮมโพสสองขดนะครับต่อสายไฟนะครับจากขั้วบวกของแหล่งจ่ายไฟมาเข้าขั้วต่อสีแดงของขดลวดวงกลมที่อยู่นิ่งกับที่นะครับแล้วก็ต่อสายไฟจากขั้วต่อสีดําของขดลวดวงกลมที่อยู่นิ่งกับที่ไปเข้าขั้วต่อสีแดงของขดลวดที่อยู่ที่14ซนติเมตรต่อสายไฟจากขั้วต่อสีดําของขดลวดที่อยู่ที่14ซนติเมตรไปเข้าเรียวสตัด ต่อสายไฟออกจากเรียวสตัดไปเข้าแอมมิเตอร์แล้วก็ต่อสายไฟจากแอมมิเตอร์ไปเข้าโค้ลลของแหล่งจ่ายไฟนะครับหน้าตาของวงจรก็จะเป็นดังรูปที่12นะครับพอต่อวงจรเสร็จแล้วเราก็ปรับปุ่มค่าความต่างศักดิ์ของแหล่งจ่ายไฟฟ้านะครับที่เป็นแบบกระแสตรงนะครับแล้วก็อ่านค่ากระแสไฟฟ้าที่แอมมิเตอร์นะครับปรับปุ่มความต่างศักดิ์ของแหล่งจ่ายจนกระทั่งแอมมิเตอร์อ่านค่ากระแสไฟฟ้าได้ 0.3จุแอมแปนะครับจากนั้นเราก็ใช้ตัวดิจิตอลเทสรมิเตอร์นะครับวัดค่าสนามแม่เหล็กที่ตำแหน่ง x พารมต่างๆบนแนวแกนนะครับระหว่างขดลวดทั้ง2โดยวัดตำแหน่งละสาครั้งแล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะครับนักศึกษาอาจจะใช้ตัวที่จับนะครับจับยึดให้ตัวระดับของระดับความสูงของตัวหัววัดเนี่ยมันอยู่ ตรงกับแนวแกนของคนรทั้งสองก็ได้นะครับแล้วเวลาวัดเนี่ยก็คือให้ใบโผลบที่เป็นหัววัดเนี่ยมันมีลักษณะเป็นใบแผ่นแบนๆน,น,นะครับให้มันตั้งฉากกับแนวแกนนะครับของคนรทั้งสองนะครับโดยระยะที่วัดนั้นเดี๋ยวจะระบุไว้ในตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่2นะครับว่าวัดที่ระยะไหนบ้างนะครับตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่2นะครับคอลัมน์แรกก็คือตำแหน่ง x พรมที่จะใช้ เอ่อดิจิตอลเทสลามิเตอร์วัดค่าสนามแม่เหล็กบนแนวแกน ờ, ก็คือวัดที่ตำแหน่ง x พลัมเท่ากับ2.0-3.0แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับตามตัวเลขที่ระบุไว้ในตารางนะครับวัดครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะครับส่วนค่าทฤษฎีให้คำนวณจากสมการที่3นะครับโดยแทนระยะ x นะครับในสูตรด้วย x พลัมลบ x ศแล้วก็คอลั์สุดท้ายเป็น เปอร์เซนต์ความแตกต่างระหว่างค่าทฤษฎีกับผลการวัดนะครับขั้นที่3เปรียบเทียบผลการวัดสนามแม่เหล็กที่ตำแหน่ง x พามต่างๆบนแนวแกนนะครับของคนรุดเฮมโพเปรียบเทียบกับค่าทางทฤษฎีคำนวณหาเปอร์เซนต์ความแตกต่างสรุปและวิจารณ์ผลการทดลองโดยในการคำนวณค่าทฤษฎีด้วยสมการที่3แทน r ใหญ่ด้วย0.0365เมตร n ใหญ่เท่ากับ6 3รอบ i เท่ากับ0.3มแอมป์และ s เท่ากับ0.14เมตรนะครับ s นี่คือระยะห่างระหว่างขดลวดวงกลมทั้ง2ส,ส่วนค่า x นะครับแทนด้วย x อพามเท่ากับ x0 เมื่อ x0 เท่ากับ7ซติเมตรก็คือตำแหน่งกึง่งกลางระหว่างขดลวดทั้งสองนะครับโดยก่อนจะแทนก่อนจะคำนวณแปลงหน่วยของ x จากเซนให้เป็นเมตรก่อนนะครับจากนั้นค่าที่4 นำข้อมูลค่าสนามแม่เหล็กเฉลี่ยที่วัดได้กับค่าสนามแม่เหล็กที่คำนวณด้วยสูตรทางทฤษฎีด้วยสมการ3นะครับ,อบพอดการาดด้วยโปรแกรม Excel โดยพอดบนรูปเดียวกันนะครับแกนนอนเป็นค่า x ส่วนแกนตั้งเป็นค่าสนามแม่เหล็กนะครับกัทดตอนต่อที่3การตรวจสอบเงื่อนไขที่ทําให้สนามแม่เหล็กบนแนวแกนของขนลดกเฮมโพมีค่าสม่ําเสมอขั้นตอนที่1จัดวางตำแหน่งกึงกลางของคนลดวงกลมที่เคลื่อนที่ได้ ให้อยู่ตรงตำแหน่ง6.0ซนมซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับรัศมี r ใหญ่ของขนลวดวงกลมมากที่สุดดังนั้นจุดกึ่งกลางระหว่างคนลวดทั้งสองจะอยู่ที่ตำแหน่ง x0 เท่ากับ3.0ซมจากนั้นทำการต่อวงจรไฟฟ้าเหมือนกับการทดลองตอนที่2ขั้นตอนที่2ปรับปุ่มค่าความต่างศักย์ไฟฟ้ากระแสตรงจากแหล่งจ่ายจนกระทั่งแอมมิเตอร์อ่านค่ากระแสไฟฟ้าได้0 3แอมปร ใช้ดิจิตอลเทสลามิเตอร์วัดค่าสนามแม่เหล็กที่ตำแหน่งเอกพามต่างๆบนแนวแกนที่อยู่ในบริเวณระหว่างคูลูทั้งสองคล้ายกับการทดลองตอนที่2โดวยวัดตำแหน่งละสครั้งแล้วหาค่าเฉลี่ยตำแหน่งเอกพามที่ทําการวัดสนามแม่เหล็กเดี๋ยวจะแสดงในตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่3นะครับตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่3คอลัมน์แรกเป็นตำแหน่งเอกพามที่จะทําการวัดค่าสนามแม่เหล็กเริ่มต้นที่2.0แล้วก็เพิ่มขึ้นทีละ ศูซนติเมตรหรือ2มิลิเมตรไปกรถึง่งถึง4.0เซนติเมตรนะครับวัด3ครั้งแล้วก็หาค่าเฉลี่ยแล้วก็คอลัมน์ถัดไปเป็นสนามไม่เด็กที่คำนวณค่าทฤษฎีคำนวณจากสมการ3นะครับแล้วก็คอลัมน์สุดท้ายเป็นเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยผลการวัดกับค่าทฤษฎีนะครับขันตอนที่3เปรียบเทียบผลการวัดค่าสนามแม่เด็กนะครับที่ ระยะ x พามต่างๆบนแนวแกนทั้งสองข้างของอบนแนวแกนนะครับของขดลวดทั้ง2นะครับโดยเปรียบเทียบกับค่าทฤษฎีคำนวณหาปเปอร์เซนต์ความแตกต่างสรุปและวิจารณ์ผลการทดลองนะครับโดยในสมการที่3ที่เป็นสูตรค่าทฤษฎีนะครับแทนลัศมีขดลวดด้วย r ใหญ่เท่ากับ0.0365เมตร n ใหญ่เท่ากับ63รอบก,กระแส i เท่ากับ0.3แอมป์ แล้วก็ระยะห่าง s ระหว่างขดลวดเท่ากับ0.06เมตรนะครับส่วนค่า x ในสูตรแทนด้วย x ความลบ x 0นะครับเมื่อ x 0คือ3เซนติเมตรคือตำแหน่งกึงกลางของขดลวดทั้งสองก่อนแทนค่า x นะครับเราก็ต้องแปลงหน่วย x จากเซนให้เป็นเมตรก่อนก่อนแทนลงในสูตรนะครับข้นตอนที่4นําข้อมูลค่าสนามแม่เหล็กเฉลี่ยที่วัดได้กับค่าสนามแม่เหล็กทฤษฎีนะครับสาหรับค่า x ต่างๆนะครับมาคอดการาฟด้วย excel โดยพด2อเส้นบนแกนเดียวกันนะครับแกนอนเป็นค่า x ส่วนแกนหน้าเป็นค่าสนามแม่เหล็กทั้งที่เป็นค่าเฉลี่ยของผลการวัดและก็ค่าทฤษฎีนะครับหัวข้อ2.3การวิเคราะห์และสรุปผลการทดลองข้อ 1. ค่าสนามแม่เหล็กบนแนวแกนของข,องข,องข,องขคลวดวงกลม,มเดี่ยวที่วัดได้กับการทดลองตอนที่1มีแนวโน้มสอดคล้องกับค่าทฤษฎีหรือไม่พิจาณาได้จากเปนเนอร์เซนต์ความแตกต่างระหว่าง ค่าฉเฉลี่ยผลการวัดกับค่าทางทฤษฎีและก็หน้าตาของกราฟสนามแม่เหล็กทั้ง2นะครับที่พอตบนกราฟบนแกนชุดเดียวกันนะครับมันใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับพิจารณาเหตุของความคลาดเคลื่อนข้อที่2ค่าสนามแม่เหล็กบนแนวแกนของครูดเฮมโพที่วัดได้ในการทดลองตอนที่2สอดคล้องกับค่าทางทฤษฎีหรือไม่ดูได้จากลักษณะของกราฟสนามแม่เหล็กนะครับ ในบริเวณระหว่างขนลวดเทมโพทั้งสองค่าเฉลี่ยของผลการวัด3ครั้งกับค่าทางทฤษฎีนะครับกราฟมันมีเส้นใกล้เคียงกันหรือไม่เปอร์เซ็นต์ความแตกต่างมากสุดเท่าไหร่วิจารณ์สาเหตุของความคาดเคลื่อนข้อ3เปรียบเทียบลนะักษณะกราฟการกราานะจายค่าสนามแม่เหล็กที่ได้ในการทดลองตอนที่3กับกราฟการกระจายค่าสนามแม่เหล็กที่ได้ในการทดลองตอนที่1 เงื่อนไขที่ทาให้สนามแม่เหล็กในบริเวณระหว่างขดลวดมีค่าสม่ําเสมอสอดคล้องกับทฤษฎีที่ได้ทําการพิสูจน์หรือไม่ในหัวข้อที่1.3เราได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเงื่อนไขที่ทําให้สนามแม่เหล็กนะครับใน,ใ,นในแนวแกนกลางของขดลวดเทมโพมีค่าสม่ําเสมอเมื่อระยะห่างระหว่างขดลวดเท่ากับรัศมีของขดลวดในตอนที่สองเราให้ระยะห่างระหว่างขดลวดเท่ากับ14เซนติเมตรส่วนในตอนที่สาม เราให้ระยะห่างระหว่างขดลวดเท่ากับ6ซนเมตรซึ่งเท่ากับลักมีของขดลวดเพราะฉะนั้นกราฟการกระจายลักษณะของค่าสนามแม่เหล็กในตอนที่3มีลักษณะสม่ำเสมอหรือไม่นะครับก็คือสอดคล้องกับทฤษฎีที่ได้ทําการพิสูจน์หรือไม่คาว่าสม่ำเสมอก็คือกราฟมันมีค่าค่อนข้างเป็นอยู่วางตัวในแนวราบนะครับเป็นเส้นตรงในแนวราบนะครับกาทรทดลองนี้นะครับเป็นผลเป็นผล,ผลิตผลจาก คนงานวิจัยครูสดับฟิสิกส์ปีการศึกษา2564เรื่องการทดลองวัสสนาำไม่เด็กของขนลวด po, เฮมโพลซึ่งจัดทําโดยนางสาวกาิษฐาชายัยสิทธิ์และนายสุชาครีมานานักศึกษาสาขาวิชาฟิสิกส์ภาควิชาฟิสิกส์คณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร